จะพาไปที่ร้านลับร้านหนึ่งรับเฉพาะโต๊ะเนี่ยรับวันหนึ่งไม่กี่โต๊ะ ผมไม่เคยเจอเต้าหู้ทอดที่ไหนน่ากินขนาดนี้มาก่อนอืม โห อร่อยมากทำยังไงให้ไส้ทอดเป็นอย่างเงี้ย หมูสามชั้นนี่นุ่มไปยันเส้นประสาทส่วนสุดท้ายของลิ้น เนื้อผัดมะระ วันนี้กลายเป็นกู๊ดเดย์แล้วอะ ดีมาก ทุกคนวันนี้ฮะผมจะพามากันที่ร้านลับแถวเยาวราช เป็นร้านอาหารอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะรีวิวมานานแล้วนั่นก็คือร้านอาหารจีนแคะอ่าร้านอาหารจีนแคะเนี่ยบอกเลยว่าในกรุงเทพบ้านเราหากินยากมากๆ วันนี้ผมจะพามากินกัน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปหน่อยเพราะซอยมัน มันคือซอยที่รถเยอะมากๆ แล้วก็ลับมาก เอาจริงอะตอนแรกว่าจะไปเปิดหน้าร้านไปดูแต่อยากให้เห็นว่าถ้าใครมากินตามเนี่ยเดินมาเนี่ยจะดูอารมณ์แบบเหมือนอยู่อินเดีย <laughs> เดินแล้วรถแบบอาจจะสอยเราข้างๆได้ <laughs> จอมยุทธ เป็นการขับมอไซค์ที่กว้างกว่ารถยนต์ร้านลับร้านลับไหมร้านลับไหมเดินมาก่อนเดี๋ยวเราจะพูดกันอีกรอบเอาใหม่ตอนนี้เราเดินเข้ามาฮะวันนี้ทุกคนผมจะพาไปที่ร้านลับร้านหนึ่งซึ่งเป็นบ้านคนเลยรับเฉพาะโต๊ะเนี่ยรับวันหนึ่งไม่กี่โต๊ะซึ่งจริงอาหารจีนแคะเนี่ยหรือว่าชื่อจริงๆเขาคือชาวฮักก้าซึ่งที่เราเรียกจีนแคะเนี่ยเราเรียกตามภาษาแต้จิ๋วเออภาษาจีนแต้จิ๋วที่บ้านเราคุ้นเคยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะจีนแคะเนี่ยถ้าเราได้ยินครั้งแรกอย่างผมเนี้ยจะคิดว่าเอ้ยคนจีนตัวเตี้ยวะไม่ใช่นะมันคือภาษาที่เขาเรียกกันว่าจีนแคะเป็นแคะแบบไม่มีรอเรือเออเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาอาหารกันอันนี้ผมจองเขาไว้ละป่ะ เอ้ยโอ้ยตอนแรกอะเมื่อกี้ขำแล้วเว้ยถึงแล้วแมปแม่งบอกถึงแล้วก็เดินมาสักพักหนึ่งการจะหันไปบอกกล้องว่าเอาอีกแล้วเปิดแมปทีไรลงทุกรอบ <laughs> เดินมาอ๋อเจอแล้วนี่ร้านอยู่ตรงนี้ฮะทุกคนยกหัวเขาเขียนอยู่งั้นตามมาเดี๋ยวเรา ขอไปคุยกับคุณพี่ก่อนเราโทรไปแล้ว โอเคทุกคนเราเข้ากันมาในร้านแล้วเบานิดนึงเพราะว่าที่นี่ค่อนข้าง exclusive มากสำหรับสังเกตผมนะจะมีแค่ สองสาม โต๊ะเท่านั้นซึ่งก็ต้องจองนะครับไม่ใช่ว่าแบบเออมาแล้วจะได้ทานเลยบางทีมาแล้วก็โต๊ะเต็มอย่างผมเนี้ยผมจองไว้ตอนเที่ยงแล้วนี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมมาครั้งแรกนะบอกไปก่อน <laughs> ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันอ่ะมาเมนูส่วนใหญ่จะเป็นเมนูแบบว่าของจีนแคะแท้ๆเลยให้ดูเรื่องพวกแบบการรักษาวัตถุดิบเรื่องแบบรสชาติที่มันมีการปรุงเฉพาะของเขาอยู่อย่างแรกนะที่ผมจะสั่งแน่ๆล่ะไส้หมูทอดน่ากินมาก มันดูกรอบเหมือนหมูสามชั้นทอดอ่ะเหมือนหมูกรอบทอดอ่ะมันไม่เหมือนทอดแบบอีสานบ้านเฮาอ่ะ หลังจากนั้นมาที่ผมไปดูมานะว่าดูในข้อมูลว่าใครมาแล้วต้องสั่งเนี่ยคืนนี้ ฟองเต้าหู้ทอดทอดทอดฟองเต้าหู้ทอดลูกชิ้นไชเท้านึ่งแล้วก็กระเพาะหมูผัดเปรี้ยวหวานอันนี้คือ the best the best เลย the best ซึ่งเมนูเนี่ยประมาณสิบยี่สิบไม่เยอะมากถ้าถ้าเทียบกับร้านอาหารนะไม่ได้เยอะมากส่วนราคาถ้ามาเป็นครอบครัวเพราะอันนี้ไม่ต้องมองนะว่ามันเป็นกับข้าวอยู่ในเบสแพงแต่ไม่ได้แพงมากแบบว่าพอดีอ่ะ นานๆมากินมาพาครอบครัวมาเพราะว่าอย่างหนึ่งมันกินหลายคนอยู่แล้วก็ไม่แพงไปเดี๋ยวเราลองสั่งกันมาดูผมจะคัดเมนูเด็ดๆที่ใครมาแล้วมาลองกันนะครับเพราะว่าถ้าให้ผมสั่งคนเดียวเนี่ยอุ้ยอุ้ยคิดว่าน้ำเย็นมาก <laughs> คิดว่าน้ำเย็น มาเหมือนน้ำเย็นมากแล้วมาคู่น้ำแข็งแล้วเราคิดว่าเอ้ยเหมือนชาทั่วไปอุ่นๆจับนี่ร้อนจีเลยนะ ดูดิ ควันนี้ไม่ได้มาจากน้ำแข็งนะ <laughs> มาจากปากแต่ชาสีสวยมากไม่ได้กินชาจีนแบบสีเข้มๆแบบนี้นานมากแล้วผมว่าเขาชงไอ้นี่แน่เลยชงกาต่อกาแน่เลยใช่ไหม ใช่
กินได้นะต้องใช้
โห เหมือนพี่กินน้ำชาชาดำเย็นอะไรอย่างเงี้ยเลยอะโคตรดี มันต้องแบบนี้
น้ำจิ้มสีฟ้านี่คนละถ้วย
อะไรนะครับ
น้ำจิ้มน่ะสีฟ้านี่คนละถ้วย
ครับผม นี่อันนี้คุณอาม่าอาม่าเป็นเจ้าของร้านรุ่น รุ่นนานมาแล้ว <laughs> คุณอาม่าเปิดเปิดมากี่ปีแล้วครับ
นี่หกเจ็ดสิบปีแล้ว
เจ็ดสิบปีเฮ้ยโอ้ย อาม่าถ้ามาถึงเจ็ดสิบปีอะมันทำตอนนี้เขาพักแล้วเกษียณแล้ว
นี่แปดสิบแปดแล้วจะแปดสิบเก้า
ไป ต้องพักแล้ว <laughs> ขายที่นี่ตั้งแต่แรกเลยป่ะครับหรือว่า
ไม่ใช่แต่ก่อนนี่ขายสวนมะลิ
อ๋อสวนมะลิเหรอครับขอโทษนะครับอาอาม่าเป็นสูตรแบบจีนแคะแท้ๆแบบสูตรของอาม่าเองเลยป่ะครับ
มีมีพี่น้องมีอะไรมาอย่างเงี้ยก็ทำกันช่วยกันทำทำแล้วก็กินกัน
อืมคือในบ้านอย่างนี้เหรอครับอุ้ยมาแล้วขอบคุณครับ
แต่พริกนั่นน่ะจิ้มกับพริกอย่าง
อืม อืม
พริกที่ในร้าน
พริกนี่คือสูตรพิเศษเลยใช่ไหมฮะ เป็นอะไรที่น่ากินมากผมไม่เคยเจอเต้าหู้ทอดที่ไหนน่ากินขนาดนี้มาก่อน อยากกินมากต้องจิ้มกับจิ้มบ๊วยนิดนึงนะหวานนิดนึง ไม่ต้องเยอะ อืม โอ้ อร่อยมากเป็นฟองเต้าหู้ที่กินได้ไม่เบื่อเลยนะกรอบมากแล้วมันฉ่ำน้ำมันฉ่ำอยู่ข้างในมีรสชาติในตัวแล้วพอเติมความหวานของบ๊วยเข้าไปหน่อยนะอือโอ้นี่ไส้ทอด เขาไม่เหมือนไส้ที่เราแบบว่าภาพจำเราอ่ะมันจะเป็นไส้ที่เป็นเหมือนหมูกรอบเนี่ยโหดูชิ้นนี้ดูชิ้นนี้ดูความกรอบไปแล้วเปล่าเลยอยากรู้ โอ้โห โอ้โห เด็ดมากเป็น feel เหมือนหมูกรอบแต่ให้รสชาติไส้มีความหนึบความนุ่มผมไม่เคยกิน texture นี้เลยอ่ะนี่เป็นแม่งโคตรเปิดประสบการณ์เลย อือหือนี่เหรอ อือหือ อะไรครับอ๋อจิ้มอันนี้ต้องจิ้มเขาบอกเนี่ยอาม่าแนะนำว่าจิ้มกับซีอิ๊วหวานซะหน่อย อืม อืมอืมอร่อยมากครับว่าพอจิ้มกับซีอิ๊วหวานมันมีรสชาติมันมีความหวานเข้ามาช่วยฮะมันทำให้เราฟูเข้าไปอีกเว้ยมันกินเพลินอะ ผมว่าเมนูเนี้ยกินเล่นก็ได้กินจิ้มก็ได้ได้สองอย่างเลยชอบอ่ะขออีกคำได้ไหม <laughs> นี่ข้าวจะไม่ต้องนะ ทำยังไงให้ไส้ทอดเป็นอย่างเงี้ย เนาะ อือหือ วันนี้ทั้งวันคือวันนี้กลายเป็นกู๊ดเดย์แล้วอะ ดีมากหมูสามชั้นอบผักแห้งลองจิ้มผัก โอ้ ขนาดผักยังอร่อยแล้วผักผมว่าเขาไม่ได้ใส่อย่างเดียวอะเหมือนเขาตุ๋นมาด้วยนะ มันมีอันที่ไม่ได้อยู่ข้างบน ขอกินหน่อยไปนะฮะ ผมบอกเลยว่าหมูสามชั้นนี่นุ่มไปยันเส้นประสาทส่วนสุดท้ายของลิ้น นุ่มแบบละลายเลยเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้คือละลายเลยนะส่วนตัวผักกับน้ำของตัวเมนูเนี้ยมันมีความเปรี้ยวนิดๆแล้วมันฉ่ำไว้มันกินเพลินนะผมชอบกินอะไรแบบนี้มากนะใครที่ชอบพวกกินพวกแบบจับฉ่ายอะไรเงี้ยมันเป็น feel feel นั้นแต่แต่มีความคล่องกว่าความลื่นกว่าแล้วพอมันกินเข้ากับหมูมันรู้สึกเพลินมากคือถ้ามีข้าวเนี่ย very good เลยข้าวร้อนๆเนี่ยนะ ตอนมาเสิร์ฟนะครับน้ำจิ้มของทางร้านเนี่ยจะให้มาทั้งหมดสามแบบด้วยกันเป็นซีอิ๊วหวานนะฮะแล้วก็เป็นน้ำจิ้มบ๊วยแล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดของร้านอันนี้เขาบอกว่ากินได้กับทุกอย่างเลยคือแล้วแต่คนชอบจิ้มไหนก็ได้เอาสับปะรดจิ้มอย่างได้เลยจริงอยากอยากลองให้เหมือนกันนะ ปาดเยอะๆเลยเดี๋ยวนี้กินเผ็ดเก่ง เฮ้ย ไม่เคยกินน้ำจิ้มแบบนี้ที่ไหนเลยแบบพริกมันหอมหอมชัดอะแบบกินคำแรกอะรสชาติพริกมันจะพุ่งมาปุ๊บเสร็จแม่งดึงดึงกลับเป็นแบบเปรี้ยวเค็มนิดๆตอนดึงกลับนะแต่แต่คำแรกอะคือปุ๊บพริกมาเลยแต่ไม่เผ็ดนะเป็นพริกหอม หอมแล้วมันคั่วอยู่ในปากเหมือนมันเสริมรสชาติน่าจะเสริมรสชาติของสิ่งที่เราจิ้มลงไปเว้ย อืมจริง อืมอันนี้โคตรเด็ด ขอบคุณครับนี่สั่งข้าวมาด้วยคนละคนละปกคนละปกอันสุดท้ายที่มานี่คือเนื้อผัดมะระ ให้ดู เนื้อแบบเห็นมันปะ อันนี้ถ้าใครมาแนะนำให้สั่งแนะนำให้สั่งเพราะว่าผมก็สั่งมาแล้วขนาดยังไม่ได้กินนะแนะนำแล้วอะ <laughs> อ่ะมากินกันดีกว่านี่ผมเอาแบบติดมันบวกมะระด้วยลงข้าวเลยคำในฝันของผม อืม มะระหน่อย อืม อืม อยากให้กินด้วยกันเลยอยากให้กินด้วยกันเลย คือ <laughs> โอ้โหเอาจริงว่ามันจะออกเบรกเค็มหน่อยแต่พอมันกินกับข้าวอ่ะมันเลยพอดีเว้ย ตัวเนื้อเนี่ยนุ่มๆเลยนะแล้วมันมีกลิ่นเนื้อแล้วก็ซอสอ่ะแต่ที่สำคัญมะระมีความกรึบนุ่มและไม่ขมเลยอันนี้ดีอันนี้ดีเขาเรียกอะไรนะรสชาติมะระแต่มันไม่ขมละกันพวกมะระต้มดีๆมันจะไม่ขม เมนูนี้เลยทำให้เมนูนี้กลายเป็น the best ได้เลย โอ้โหอันนี้ใหญ่มากผมว่าเราจบที่ห้าเมนูจริงนี้เป็นจานสุดท้ายของเราในวันนี้ตอนแรกว่าจะเอาอีกอย่างหนึ่งคิดไปคิดมาสองคนตอนนี้เริ่มเยอะแล้ว เมนูนี้นะฮะแกงจืดลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาความสนุกคือเราจะไม่รู้ว่าอันไหนหมูอันไหนปลาจนกว่าจะกิน <laughs> มันผสมมาให้ไซส์แบบว่าค่อนข้างใหญ่เลยดู หรือใช่หรือว่าเขาผสมสองอย่างในลูกเดียว ก็มีสิทธิ์อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวไม่รู้แปะไว้ก่อนแต่มันผสมเดี๋ยวเราขอตักใส่นี่นะนะใส่ถ้วยน้ำซุปหน่อย อันนี้นะจากการที่เรานั่งรออาหารมาไว้ทุกคนแป๊บๆคือคนก็เข้าร้านบ่อยเหมือนกันนะ เข้าเข้าแบบว่าสี่เจ้าได้แล้วอะ ประมาณสี่ห้าเจ้าแล้วและอย่างหนึ่งที่ที่สังเกตได้คือปกติจะมาร้านเนี้ยคือร้านพวกนี้เขาจะขึ้นชื่อเรื่องการทำสดใหม่ ทำให้อาหารมันจะอร่อยใช่ไหมแต่ร้านเนี้ยครึ่งชั่วโมงคือได้หลายอย่างแล้วอย่างสองอย่างแรกอะมาภายในสิบนาทีสิบห้านาทีเองอันนี้ที่ชอบมากๆเออคิดว่าไวมาก ผมว่าใช่ละว่าใช่ละ อืม แม่งโคตรเด้งเด้งมากแม่งเป็น texture ลูกชิ้นที่แบบคุณไม่ได้สัมผัสจากร้านลูกชิ้นข้างนอกแน่ๆเฮ้ยเนี่ยแหละแม่งลูกชิ้นเด้งเว้ยคือเวลากัดมันจะมีความเหนียวอะแล้วค่อยเข้าเนื้ออันนี้มันคือลูกชิ้นเด้งไม่ใช่ลูกชิ้นเหนียวนะแบบนี้เลยแล้วผมเมื่อกี้ที่เราเถียงกันนะว่าลูกไหนเป็นหมูลูกไหนเป็นปลาหรือว่ามันผสมผมว่าเขาผสมกันแล้วตัวเนื้อลูกชิ้นอาจจะมีรสชาติเหมือนพริกไทยพริกไทยหน่อยๆน้ำซุปก็ชุ่มคอดีลื่นโหยวันนี้ว้าวกับตัววัตถุดิบหลากหลายเมนูเลยอร่อยนี่เมื่อกี้มันได้โชว์ให้ดู สามชั้น ตัวข้างล่างเขาจะเรียกว่าผักแห้งโดยการเอาสามชั้นไปอบกับผักแห้งมันรวมหลากหลายผักด้วยกันให้รสชาติต่างกันแล้วก็มีวิธีการอบต่างกันในแต่ละร้านถ้าเป็นชื่อเมนูนี้นะอุ้ย แค่แค่แค่เอาช้อนกับตะเกียบคลุกแค่ สามชั้นสามารถแตกสลายลงไปกับตาได้เลย มันนุ่มขนาดไหน อืม ผมว่าแล้วเป็นอย่างนี้ ต้องกับข้าวเท่านั้นถึงจะอร่อย โอ้ อร่อยมาก อื้อหือผมไม่พูดไม่จาแล้ว ตัวสามชั้นมันยังคำเดิม ชิ้นมันไม่ได้เล็กนะ มันนุ่มมันโดนอบมาจนแบบฉีกขาดได้ง่ายมากต้องให้รสชาติให้เครดิตของการผักข้างล่างเลยมันมีทั้งแบบความเปรี้ยวความเค็มนิดๆแต่จุดเด่นของข้างล่างอันนี้ที่รู้สึกได้ลองตอนตักเข้าปากคือความหอมอันนี้ให้อันนี้ให้อันนี้แบบแนะนำเลยนะ อยากให้ลองมาทานแต่ถ้าให้แนะนิดนึงคือมาหลายคนหน่อยเพราะว่าเมนูหลากหลายมากแล้วก็ค่อนข้างเยอะพาชวนเพื่อนมาสี่คนมาเป็นครอบครัวนะแนะนำให้มาคือต้องมาเลยเรียกว่าต้องมาเพราะราคาไม่ได้เกินไปนะ ก็ถ้าใครมาลองจองมาก่อนนะฮะแล้วลองสั่งเมนูตามผมก็ได้ผมบอกเลยตอนนี้ผมไม่รู้เมนูอื่นนะสำหรับผมอะห้าเมนูเนี้ย work work แล้วต้องสั่งตาม ก็สามารถมากันได้ทุกวันนะฮะร้านนี้ร้านชื่อร้านว่ายกหัวตอนนี้ limit ร้านอยู่ที่หกโต๊ะซึ่งเขาจะเปิดหลักๆเนี่ยสามโต๊ะก่อนอืมเพื่อเพื่อแบบว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์นี้ด้วยเนาะแล้วก็แบบถ้ามันล้นจริงๆเขาจะเปิดหกโต๊ะแต่ให้โทรมาก่อนเพราะบางทีอย่างเมื่อกี้ผมนั่งอ่ะก็มีคนเข้าออกตลอดประมาณแบบสามสี่ลูกค้าสี่เจ้าแล้วประมาณสี่เจ้าได้ก็ค่อนข้างโอเคลองตามกันมาถ้าใครมาไม่ถูก Google Map ช่วยได้ นั่นแหละตามนั้นเดี๋ยวผมขอตัวไป ตัดก่อน โอเค มา อี พี นี้ ดูผมกินแล้วเดี๋ยวลากันไปก่อน
ลูกชิ้นทำเองนะที่นี่
ใช่ผมว่ามันเด้งมากอะ
เป็นแป้งล้วนแป้งล้วนเอ้ยไม่ใช่เป็นปลาล้วนไม่มีแป้ง
เป็นแป้งล้วนนี้ตลอดนะ
เป็นปลาล้วนไม่มีแป้งค่ะ
ครับ เราจบกันไปด้วยการปิดงานที่กินกันเกลี้ยงเลยเหลือแต่สับปะรด <laughs> ฝากไว้ด้วยครับสำหรับร้านยกหวดถ้าใครตามมาได้ที่ผมฝากไปเดี๋ยวขึ้น ลิงก์ไว้ให้ขึ้นลิงก์ไว้ให้ขึ้นแมปไว้ให้ดูในแคปชั่นเอาสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกัน อี พี หน้า เรากินตามสูตรของอาม่าหมดเลย อืม เดี๋ยววันไหนเรากลับไปเราต้องไปคิดสูตรการทอดไส้แบบนี้บ้างนะอร่อยมาก เดี๋ยวไปให้เชฟทำให้ หาเรื่องหางานให้เขาด้วย
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ